สวัสดีครับ วันนี้ผมได้กล้อง Fuji X-T4 มาแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาคุยเรื่อง First Impression ของกล้อง Fuji X-T4 นะครับ ก็ โดยรวมนะครับน้ำหนักของตัวกล้องเนี่ย ก็มากขึ้นประมาณสัก ห้าหกสิบ กรัมนะครับ ถ้าดูจากเว็บนะครับ ถ้าถามว่าจับตัวจริงเนี่ยเปรียบเทียบกับ X-T3 เนี่ยหนักขึ้นเยอะไหม ผมก็รู้สึกว่ามันก็ มีน้ำหนักขึ้นมานิดหนึ่ง รับรู้ได้เลยครับว่าหนักขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วก็มีกิฟสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ถามว่าจับถนัดมือขึ้นไหม ก็ต้องตอบว่า ไม่ถนัดมือเลยนะครับ ฟูจิถ้าไม่ใช่รุ่น เอ็ก เอช วัน นะครับ ก็จะ จับไม่ถนัดมือสักรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ body ก็ยังคงเหมือน X-T3 เพิ่มเติมคือความหนาของ body นะครับ หนาขึ้นมานิดหนึ่ง ตัว grip ตัว grip ตรงนี้ก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับ ตัว grip ด้านข้างตรงนี้ ความสูงคล้ายๆเดิมถามว่าจับถนัดมือไหม ถ้าแบบเราจับอย่างนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าไม่ถนัด ยังไงก็ต้องไปซื้อพวก L plate มาใส่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันเล็ก แล้วยิ่งถ้าเราติดคู่กับเลนส์ เอ่อ สิบหก ห้าห้า เอฟ สองจุดแปด เนี่ยบอกเลยว่า ปวดมือมาก เพราะว่าหัวมันทิ่มนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ เรื่องจอ flip นะ ก็คือผมไม่เคยใช้กล้องที่มันเป็นจอ flip ได้อย่างนี้มาก่อนเลย ตอนที่เห็นในตอนที่เห็นเมืองนอกเขารีวิวนะครับ ก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันจะ โอเคไหมเนี่ยจอ flip อย่างเงี้ยเนี่ย แต่พอเวลามามาลองได้ใช้ดูจริงๆนะครับ มันก็ ถือว่า ดีเลยนะครับ โอเคเลย แต่ว่า เวลาเราจะถ่ายรูปแบบอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราจะถ่ายรูปแบบอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า เลนส์เรามันอยู่ตรงนี้ แต่ว่าตาเราต้องมามองตรงนี้นะครับ มันก็เลยอาจจะ ยังไม่ชินนะครับ ต้องปรับตัวนิดหน่อย แล้วก็มาพูดถึง เรื่องแบตเตอรี่นะครับ ก็แบตตัวนี้ให้มาขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ผมลองใช้ดูแล้วก็ อันนี้ผมแค่ลองถ่ายเล่นๆในบ้านนะครับ ยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็เลยยังไม่รู้ว่ามันอึดขนาดไหน แต่โดยรวมแล้วก็ ถือว่าใช้ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมเปิด Boost Mode ตลอดเวลานะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ แบตก้อนนี้ ถ่ายได้เพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก สองร้อย รูปน่าจะได้ครับ เอ่อมาถึงเรื่องปุ่มนะครับ ก็คือเขาปรับปรุงปุ่ม เขาเปลี่ยน เขาเปลี่ยนตัวหนังสือปุ่มนิดหน่อยนะครับ ก็คือ ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นปุ่ม เอ อี แอล นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นปุ่ม เอ เอฟ on แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นปุ่ม Q เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นปุ่ม Q นะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นปุ่ม เอ อี Lock นะครับ แล้วก็จอยสติ๊กเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ชอบอย่างแรงเลยครับ ก็คือ มัน ดูสิครับจอยสติ๊กมันเล็กนิดเดียวอ่ะมันแบบมันใช้ไม่ถนัดนะครับ ผมอยาก ให้ฟูจิปรับปรุงจอยสติ๊กแบบคล้ายๆของ Canon นะครับ ที่แบบมันเป็นก้านใหญ่ๆไงดูเปรียบเทียบนิ้วโป้กับจอยสติ๊กอ่ะ ผมว่ามันใช้แล้วมันไม่ถนัดนะครับ ตัวแป้นอันเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แค่อยากให้ปรับปรุงเรื่องจอยสติ๊กหน่อย เพราะว่ามันแบบมันก้านเล็กๆ มันดู มันดูไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ มันก็เป็นข้อดีบวกข้อเสียไปในตัวนะครับ ก็คือตรงเนี้ย คือ body มันหนาขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้เขาทำเป็น slope ขึ้นมาขั้นหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น slope ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับทำให้เวลาเราจะมากดปุ่ม Q เนี่ย มันจะ คือความรู้สึกในการกดปุ่มมันน้อยมากนะครับทำให้แบบว่า มันต้องคลำๆหน่อยนะครับ ซึ่งไม่ค่อยถนัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงตรงนี้เมื่อก่อนของ Fuji X T สาม จะเป็นปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับ ตอนนี้เขาย้ายมาไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็คือเขาไม่ได้สกรีนโลโก้อะไร แต่ก็เป็นปุ่มที่แบบ ต้องคำนิดหนึ่ง เพราะว่าความสูงของ ตัวปุ่มเนี่ยมันค่อนข้างจะเสมอกับตัว body เลยนะครับ แบบต้องคำเลย ยิ่งถ้าใคร นิ้วที่ ชาๆนะครับ มันจะคำยากนิดหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็ เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็มาคุยถึงเรื่อง ตัวปุ่ม Still and Movie นะครับ ก็สำหรับสายไฮบริดนะครับ คนยุคใหม่ตอนนี้ก็เป็นสายไฮบริดกันหมดแล้วนะครับ ปุ่มปรับอันเนี้ยชอบมากนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเราต้องไปนั่งหมุนหมุนฝั่งนี้นะครับ ซึ่งแบบโอ้โหหลายแก๊กมากกว่ามันจะ ไปถึงคำสั่ง Movie นะครับ แต่เนี่ยแบบเราแบบปึ๊บปึ๊บได้เลย ถือว่าใช้งานได้ดีมากนะครับเอ่อ ไอ เอส โอ จะมีคำสั่ง C เพิ่มขึ้นมานะครับ รู้สึกว่าของเดิมจะเป็นแบบ L Auto แล้วก็ High นะครับ ตอนนี้เขาเอาออกเพิ่มเป็น C เข้ามาแทนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต่างไปก็คือตรงนี้ มุมนี้นะครับจะมีโหมด เอช ดี อาร์ นะครับ เข้ามาถือว่าดีมาก เขาจะถ่ายรูป สามช็อตนะครับ แล้วก็เพื่อเอามารวมกันเป็นหนึ่งภาพ ทำ เอช ดี อาร์ นะครับ อันนี้นอกนั้นก็ไม่มีอะไร แล้วก็ แล้วก็เป็นโหมดพาโนรามาเนี่ยครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันใช้จริงไม่ได้นะครับ ผมลองถ่ายดูหลายครั้งแล้วมันมันใช้จริงไม่ได้สู้เราแบบถ่ายทีละรูปแล้วมาต่อเองจะ ดีกว่า Viewfinder นะครับ ตรงนี้ของ X T สี่ เนี่ยเขาจะทำให้ตัวบีบ บีบแล้วก็สามารถถอดออกมาได้นะครับ ของ X T สาม มันต้องแงะๆหน่อยนะครับ แล้วก็ตัว Viewfinder นะครับ ก็ถือว่า สั้นเกินไปนะครับ ถ้าคนใส่แว่นเนี่ย ถ่ายรูปหน้าก็จะชนจอตลอดเวลาแล้วหน้าจอก็จะมันนะครับ ถ้าเป็นของ เอ็กซ์ เอช วัน ก็จะยื่นออกมานิดหนึ่งนะครับ ผมอยากให้ Fuji เนี่ยทำเป็น accessory เพิ่มเข้ามาก็ได้ให้ Viewfinder มันยื่นออกมานิดหนึ่ง เอาแบบคล้ายๆของ เอ็กซ์ เอช วัน นะครับ ก็มาดูในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ฝาอันบนนะครับก็จะเป็นฝายาง เป็นฝายางตอนแรกผมก็รู้สึกไม่ค่อยชอบเหมือนกัน เพราะว่าบานพับมันน่าจะใช้งานได้ดีกว่านะครับ แต่พอมาใช้จริงปุ๊บ ฝายางเนี่ยมันสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับทำให้เราแบบง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย อันนี้ให้ช่องเชื่อมต่อมาเป็นของไมค์กับรีโมทนะครับ จริงๆรีโมทผมว่ามันไม่ค่อยสำคัญนะ เอาเป็นช่องไมค์กับหูฟังดีกว่า แล้วก็ช่องรีโมทก็ไปใช้ ยู เอส บี C แทนดีกว่า ผมว่านะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ข้างหลังก็ข้างล่าง ก็มีพอร์ตเชื่อมต่อให้ก็คือเอ่อ Micro เอช ดี เอ็ม ไอ กับ ยู เอส บี C นะครับ ตัวนี้รองรับ Fast Charge ด้วยนะครับ แต่ผมจำสเปคไม่ได้ว่ามันยังไงนะครับ โดยรวมของ Body Fuji X T สี่ นะครับ ก็เป็นกล้องที่ดีตัวหนึ่ง แต่ว่าน้ำหนักอาจจะเยอะไปหน่อย แล้วก็เวลาใช้นะครับ ก็คือข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ จะร้อนมาก ขนาดแค่ถ่ายรูปธรรมดาก็ร้อนนะครับ แต่ถ้าเราติดกิฟต์เราจะไม่รู้สึกถึงความร้อนของด้านล่างนะครับ เออ มันจะขยับได้นิดหนึ่งนะครับ โดยรวมก็ไม่มีอะไร ก็อันนี้เอาเลนส์ ห้าหก เอฟ หนึ่งจุดสอง มาใส่นะครับ ถามว่าถ้าจับ body เปล่าๆอย่างเงี้ยหนักมากเลยนะครับ แล้วจับไม่ถนัดด้วยมือตรงนี้มันจะแบบอูมๆหน่อยนะครับ จับไม่ถนัด ยังไงก็ต้องใส่กิฟต์นะครับ ก็ที่เห็นเอาเทปกาวสีฟ้ามาติดเพราะว่า F มันชอบไหลไปไป F หนึ่งจุดสี่ นะครับ ผมก็เลยเอาเทปกาวมาติดไม่มีอะไรครับ ตัวนี้มันเป็น blue tape สำหรับเอาไว้แบบขัดเคลือบสีรถยนต์นะครับ มันลอกทิ้งได้โดยไม่ทิ้งคราบกาวนะครับ ก็มาดูในส่วนของเมนูกันก่อนนะครับ ก็เมนูเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจาก Fuji X T สาม เท่าไหร่นะครับ ก็มีสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือ Color Chrome Effect นะครับ แล้วก็มีสีโคม เอฟ เอ็กซ์ สีฟ้านะครับ ก็คือเพิ่มความสดใสให้กับสีฟ้าที่อยู่บนท้องฟ้านะครับ ให้มันแบบดูสวยขึ้นนะครับ นอกนั้นก็แล้วก็มีตรงโทนภาพ โทนภาพเนี่ยมันก็คือการเอา การปรับตั้งค่าของ Fuji X T3 ที่เป็น Highlight กับ Shadow นะครับ เอามาอยู่ในในส่วนเดียวกันมันจะได้ปรับได้ดูง่ายขึ้นนะครับ ก็คือสามารถเพิ่มโทนสว่างได้ สี่ แล้วก็ลบได้ สอง นะครับ แล้วก็ส่วนมืดส่วนสว่างนะครับ ก็มีอยู่สรุปง่ายๆก็คือว่าเอาไอ้ Highlight Shadow ของ X T3 เอามาอยู่ในโหมดนี้แค่นั้นนะครับ กดบวกความชัด สอง นะครับ ก็คือเวลาเราถ่ายปุ๊บ มันจะคำนวณแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคำนวณเพื่ออะไร นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต่างจาก X T3 นะครับ ก็มาคุยกันเรื่อง Speed Shutter นะครับ ก็คือถ้าเราจะใช้ สิบห้า เฟรม per sec นะครับ ก็คือตรงเนี้ย ถ้าเราจะใช้ สิบห้า เฟรม per sec นะครับ ถ้าเราอยู่ในโหมดตัว S ตรงนี้นะครับ สังเกตโหมดตัว S ข้างบนนะครับ ก็คือมันสามารถตั้งค่าได้ สิบห้า เฟรม per sec สามารถตั้งค่าได้ไปทั่วเลยนะครับ แต่ถ้าเราปรับเป็นโหมด ซี แอล นะครับ ซี แอล ก็คือการ shutter speed แบบ High นะครับ แบบรัวตรงข้างบนนี้นะครับ เราไม่สามารถตั้ง สิบห้า เฟรม per sec ได้ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร แปลกดีเหมือนกัน เราต้องไปเลือกเลือกชนิดชัตเตอร์ให้เป็นกลไกอย่างเดียว ซึ่งแปลกดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าใครรู้ความหมายเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยนะครับ เนี่ยเราสามารถตั้งค่า สิบห้า เฟรม per sec ได้ เราต้องไปตั้งกลไกอย่างเดียว ทั้งทั้งที่ตรงนี้มันก็มีเขียนบอกนะครับ ว่ากลไกบวกอิเล็กทรอนิกส์ ถ้า speed shutter หนึ่งส่วนแปดพันเนี่ย มันจะใช้กลไก แต่ถ้าเกินกว่านั้นมันจะใช้อิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์นะครับ ซึ่งก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนมาเป็นตัว S ซึ่งมันถ่ายซิงเกิล ถ้าเป็นถ่ายซิงเกิล มันสามารถตั้งค่าได้ทุกอย่าง แต่มันก็กดถ่ายได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันเป็น bug bug ของฟูจิหรือเปล่านะครับ ถ้าออกเฟิร์มแวร์ใหม่ก็อยากให้แก้ไขตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ เอช ดี อาร์ Mode นะครับ ก็คือถ่ายรัวสามภาพเพื่อเอามาทำเป็น เอช ดี อาร์ นะครับ อันนี้ผมว่ามันใช้ได้จริงนะ เพราะว่าในหลายๆสถานการณ์เนี่ย บางทีมันก็จำเป็นต้องถ่าย เอช ดี อาร์ นะครับ หรือไม่ก็ถ่ายรอมาขุดเอาทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน แล้วก็ลดการสั่นไหวนะครับ อันนี้ชื่อเมนู ชื่อเมนูมันแปลกๆหน่อย แต่ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นเหมือนกับ Digital ไอ เอส นะครับ ที่จริงไม่ใช่ มันคือแสงกระพริบของหลอดไฟนะครับ เพราะว่าแสงกระพริบบ้านเรามัน ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ถ้าเราใช้ speed shutter ไม่ตรงกับการกระพริบของหลอดไฟ มันก็จะทำให้ภาพมันแบบสว่างครึ่งหนึ่ง มืดครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าใครเคยเจอปัญหานี้นะครับ แล้วก็โหมด ไอ เอส X T4 เนี่ยที่ซื้อมาเหตุผลเดียวเหตุผลแรกเลยก็คือ ไอ เอส นะครับ การสั่นใน body นะครับ เพราะว่าใช้ X T3 เนี่ยผมเป็นคนมือสั่นอยู่แล้ว แล้วต้องใช้ speed shutter หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถึงจะภาพถึงจะนิ่งแต่ก็ต้องเก่งมือเหมือนกัน แต่อันนี้แบบ หนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสิบห้า เนี่ยผมก็ถ่ายได้สบายๆนะครับ แล้วถ้าใช้เป็น สิบ ยี่สิบสี่ เนี่ยเปิดกว้างสุดเนี่ยได้เกือบเกือบหนึ่งวิเลยนะครับ นอกนั้นก็ ตึ๊บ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  นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับ ส่วนของการถ่ายภาพ เดี๋ยวเรามาดูเมนูของ Movie นะครับ คนละส่วนกับการถ่ายรูปนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็ใช้แค่ Full เอช ดี ห้าสิบ เฟรม per sec นะครับ เพราะว่าไม่อยากมีปัญหากับแสงไฟบ้านเรานะครับ ก็คือในรูปแบบไฟล์นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ เอ็ม พี สี่ นะครับ เอช สองหกสี่ เอ เอ ซี นะครับ แต่อันนี้มันก็จะง่ายในการเอาไป ใช้งานนะครับ ถ้าเป็น เอ็ม โอ วี นี่ก็จะไฟล์ใหญ่หน่อย แต่ก็จะคุณภาพชัดกว่านะครับ ผมใช้เป็น เอช สองหกห้า นะครับ ที่ผมลองมานะครับ ถ้า GoPro เนี่ยใช้เป็น เอช สองหกห้า เนี่ย เวลาเรา render จาก Premiere ออกมาเพื่ออัพขึ้น YouTube นะครับ มันภาพมันจะชัดกว่า เอช สองหกสี่ นะครับ เฉพาะ GoPro นะครับ ถ้ากล้องใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ นอกนั้นก็คล้ายๆกัน สิ่งที่ชอบเลยก็คือ IBIS บวก โอ ไอ เอส บวก ดี ไอ เอส นะครับ ก็คือเอาแม่งทุกอย่าง เอาทั้งกันสั่น body ทั้งสั่นเลนส์ทั้ง อิเล็กทรอนิกส์ สามอย่างช่วยกัน แต่เท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับ ก็ยังสู้พานาไม่ได้ แต่ถามว่านิ่งไหมก็ถือว่า ดีขึ้นมากสำหรับฟูจินะครับ ถ้าแบบผมเคยใช้ X T สาม นะครับ ติดเลนส์ สิบแปด ร้อยสามสิบห้า มีกันสั่นในเลนส์ถือถ่ายมันก็ภาพมันก็ไม่นิ่งเหมือนเดิมครับ แต่นี้ถือว่าช่วยได้เยอะมาก แล้วก็มาโหมดเสริม กันสั่นภาพหรือ Boost Mode นะครับ อันนี้ก็เปิดไปเลย เพราะว่าเขาบอกว่าตัวเนี้ยมันเหมาะกับการใช้มือถือถ่ายให้นิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้เปิดไปดี นอกนั้นก็ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็เหมือนกับ X T สาม เกือบทุกอย่าง บางฟังก์ชันผมก็ใช้ไม่เป็นนะครับ ก็มาสรุปเกี่ยวกับ First Impression ของกล้อง Fuji X T สี่ นะครับ ก็ โดยรวม body หนาขึ้น หนักขึ้นนิดหนึ่ง แล้วก็ grip ก็เล็กไปจับไม่ถนัดเหมือนเดิม จอยสติ๊กตรงนี้นะครับ ก็คือเล็กไปไม่ถนัด ปุ่มตรงนี้ค่อนข้างเป็น slope ไปสอง step เลยนะครับ ค่อนข้างคำยากนิดหนึ่ง ผมอยากให้ปุ่มมันสูงขึ้นกว่านี้นิดหนึ่งก็ได้ แล้วก็อันนี้ก็อยากให้มันสูงขึ้นกว่านี้ นิดหนึ่ง ตัว Viewfinder ก็อยากให้มันหนาขึ้นนะครับ เพราะว่ามัน หน้าก็ชน ชนจอ จมูกชนจอนะครับ ตลอดเลย มันก็น่ารำคาญ แล้วก็เมื่อกี้ที่เปิดเล่น เปิดแค่ดูเมนูนะครับ ตรงจอเนี่ยร้อน แต่ตรง body ตรงนี้นะครับ ไม่ร้อน อาจจะเป็นเพราะว่าจอเนี่ยมันเป็นจอความละเอียดสูงนะครับ มันก็เลยต้องใช้พลังงานเยอะนิดหนึ่ง แล้วก็ตรงส่วนของข้างล่าง body ตรงนี้นะครับ ก็ร้อนมาก ตัวแบตนะครับ ตัวแบต ไม่ร้อนนะครับ ถ้าเราจับดูข้างใน ข้างในข้างในช่องแบตนี้ก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ จะร้อนอยู่ส่วนตรงนี้ กับส่วนหน้าจอนะครับ แล้วก็โดยรวมนะครับ ก็เป็นกล้อง Fuji X-T สี่ นะครับ ก็ใช้ชิปประมวลผลตัวเดิม เซ็นเซอร์เดิม เพิ่มกันสั่นขึ้นมากับจอ flip นะครับ ก็ถามว่า ราคาแพงไหมก็เปิดตัวมา หกหมื่น กว่าบาท เขาบอกว่าเป็น Queen apsc นะครับ ถามว่าแพงไหมก็ ส่วนตัวผมก็มองว่ามันราคาสูงนิดหนึ่ง รอให้มันแบบผ่านไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วค่อยซื้อก็ได้นะครับ เพราะว่าราคามันแอบแรง ไปเยอะเลย ถ้าเปรียบเทียบกับกล้องรุ่นใหม่ๆตอนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าสาวกฟูจิก็น่าสนใจนะครับ ได้กันสั่นขึ้นมาทำให้เราแบบถ่ายรูปได้ง่ายขึ้นมาก ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ง่ายขึ้นมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูเห็นเขาว่าจะออก เอ็กซ์ เอช ทู นะครับ ถ้ามันออกมาจริงผมก็อาจจะขายตัวนี้เพื่อไปเล่น เอ็กซ์ เอช ทู เพราะว่าเคยจับ เอ็กซ์ เอช วัน แล้วถือว่าจับดีมากนะครับ แล้วอันนี้ผมสั่งเคส Small Ring เคส Small Ring แบบของวิดีโอมาแล้วนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะมารีวิวนะครับ ว่าเคส Small Ring เนี่ยมันใส่ Fuji X T สี่ เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คร่าวๆแค่นี้นะครับ เผื่อเป็นไอเดียในการตัดสินใจในการ ซื้อกล้องใหม่นะครับ สวัสดีครับ